มาต่อที่การทำนาย สิบสอง ลัคนาราศีของหมอริน อี พี สาม นะคะ ก็คือ ลัคนาราศี ธนู มังกร กุม และก็มีนนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอรินด้วยการกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ช่วงนี้อย่ายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานจนเกินไป ให้คุณรู้จักปรับตัวในเรื่องของงานให้มันมีความว่องไวเร็วขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน คุณจะมีวิธีมีช่องทางในการหาเงินของตัวคุณเองนะคะ ซึ่งอาจจะหาเงินได้หลายช่องทาง แต่ยังมีความล่าช้าอยู่ให้คุณปรับในเรื่องของเวลาให้มันเร็วขึ้น หรืออาจจะหาสื่อต่างๆมาช่วยทำให้การเงินของคุณมัน สามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ ให้มีการวางแผนในเรื่องของการงานการเงินให้ดีนะคะ ที่สำคัญในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูอย่ายึดติดกับความรักมากจนเกินไปนะคะ มาต่อกันที่ลัคนาราศีมังกร สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร คุณจะเจอคนที่ใจดีมีน้ำใจช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานและก็เรื่องของการเงิน ความรักนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่อายุมากกว่านะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีคนที่เข้ามาแต่จะแตกต่างกันในเรื่องของอายุ ฉะนั้นอายุไม่ใช่สิ่งสำคัญนะคะ บางทีเขาอาจจะอายุมากกว่านะคะ แต่โดยรวมแล้ว อาจจะอายุมากแต่ว่าหน้ายังไม่ได้แก่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ในทางกลับกัน คุณเจอคนที่ อายุน้อยกว่า แต่อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าก็ได้นะ ฉะนั้นช่วงนี้ความรักให้พิจารณาก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจปฏิเสธใครคนใดคนหนึ่งไปนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ช่วงนี้ การงานจะเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่สำคัญการเงินของคุณจะดีขึ้นกว่าช่วงปีที่ผ่านมา สำหรับคนโสดจะสมหวังในความรักนะคะ มาต่อกันที่ลัคนาราศีสุดท้ายก็คือลัคนาราศีมีน ช่วงนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เรื่องงานจะเป็นจังหวะ และประสบการณ์ที่ดี ในเรื่องของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คือทุกอย่างดูดี perfect ไปหมดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้ เริ่มมีเก็บนะคะ มีเก็บมีออมนะ ที่สำคัญคุณมีการวางแผนในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะ ว่าในอนาคตเราจะมี การวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ทุกอย่างดูเป็นระบบระเบียบ โดยรวมแล้วเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักถ้าที่ผ่านมาความรักของคุณไม่ดีนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณจะดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการกดเข้ามาฟังนะคะ แล้วก็กดติดตามขอบคุณค่ะ